สุภาษิตนะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเนาะนะคะ คุณครูมีภาพให้ทั้งหมดนะคะมี7ภาพนะคะให้เราลองทายดูซิว่าน่าจะเป็นอะไรภาพแรกเป็นอะไรลูก เดี๋ยวช่วยกันตอบเร็วภาพแรกเป็นอะไรเอ่ย ฮัลโหล
ครับ
ภาพแรกคืออะไรลูก ภาพแรกพวกเราเห็นเป็นอะไรเอ่ย
กุญแจ
นี่นะภาพแรกนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว ทำไมพวกหนูเห็นเป็นกุญแจไม่เห็นหน้าเด็กอ้าวนั่นเห็นไหมไม่เฉลยเลยเนี่ย คุณครูแชร์หน้าจอทั้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยคุณครูแชร์หน้าไหนเนี่ย อ๋อแสดงว่าครูแชร์ผิด มาดูภาพแรกภาพแรกเป็นอะไรลูก ภาพแรกที่พวกเราเห็นอยู่ตอนนี้คือภาพอะไรเอ่ย
หมู
เป็นสัตว์
สัตว์
สัตว์
ต่างๆสัตว์ต่างๆ
สัตว์โลก
ภาพที่สองคืออะไรได้คำว่าสัตว์แล้วภาพที่สองเป็นอะไร
โลก
โลกครับ โลก
โลก สัตว์กับโลกแล้วนะคะ ภาพ
ย่อม
โส
ที่สาม
ตาย
ย่อม
ย่อมตาย
เฮ้ยตรงข้ามกับตายไม่เอาตาย
เป็น
เป็น
สัตว์โลกย่อมตายไปตามกรรม
ย่อม ยังไม่ใช่คำว่าตายเพราะว่าเราไม่เอาตายตรงข้ามกับตายคืออะไร
ย่อม
เป็น
เป็นได้คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นแล้วอะไรอีก
เป็น
ไปตามกรรม
ไปตามกรรม
โอเคเยี่ยม
ตามกรรม
นะคำนี้ก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะกรรมที่นี้ก็คือการกระทำนะคะมีทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมชั่วนะคะโอเค
ชั่ว
ไม่ต้องเน้นชั่วมากนะ ต่อมามาดูอันที่สอง ภาพแรกคืออะไรลูกคำว่า
ดู
ดูแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไร
กูด
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
โอเคเยี่ยมมากนะข้อนี้คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนั่นเองนะคะ
ไม่จริงไม่จริง จิมพูดมั่ว
ต่อไปสุดท้าย ภาพนี้
การสั่ง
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 ไม่เอาโมโท
การ สมการสั่งนำ
ไม้โท ส้มไม่เอาไม้โท
การสั่งสม
การสั่งนำ
ไม่ใช่การสั่งน้ำนะ
การสั่งสมสมบั
การ
การสั่งสมบุญ
ติ
สม
สั่งสมบุญ
อ๋อ การสั่งสมบุญ
ได้แล้วการสั่งสมบุญอะไรอีกนี่
แดง
มีอยู่5ไม่ใช่แดงนะมีอยู่5คนเนี่ยเขาเดินออกมาเป็นผู้อะไรเนี่ย
ผู้นำ
ผู้นำ
แล้วเอาคำเดียวคือคำว่า
ผู้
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 โนไม่เอา
นำ
เอาคำว่านำ
นำ
อันนี้ดูเป็นยังไงเนี่ย
คนมา
คนที่ดูเป็นคนที่
คนหนึ่ง
มีอะไร
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่งเขายิ้มเนี่ยเขา happy
มีหัว
คน
คืออะไร happy คืออะไร
มีความสุข
อ่า
ร่าเริง
สุข
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เรียงใหม่การสั่งสมบุญ
การสั่ง
นำ ความ
ความสุข
นำความสุข
มา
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 ให้
เออ
ให้
รวมกันเป็นอะไรลูก
การสะสม
การสั่งสมบุญ
บุญ
นำความสุขมาให้
มา
โอเคเยี่ยมมากนะภาพนี้ก็ปริศนาข้อนี้คือการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะคะอันนี้คือเป็นพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ
Dance like there's no tomorrow.